สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้มาเดินชมสวนมะพร้าว นี่
แม่
มะพร้าวเต็มเลย มันยังไม่แก่ลูก มะพร้าวยังไม่แก่ นั่งลม นั่งลมเย็นๆ
นี่คือสะพาน
นี่
นี่คือสะพาน
นั่งลมเย็นๆ ในสวน
นี่คือ
เออ สะพานไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำ มะพร้าวจ้า สวนมะพร้าวจ้า บ้านสวน เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูป ไม่ใช่สวน นั่งตรงนี้เย็นดีเนาะ กงไม่รู้
เอ้ยอะไร
ถ้วยอะไรสีชมพู
ไอติม